สวัสดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology EP นี้จะนำเสนอบทสรุปการงานของคุณในช่วงไตรมาสที่ 3 นะคะ คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนจะมีบทสรุปอย่างไรไปรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎมาดูเรื่องงานนะคะ ในไตรมาส 3 เป็นยังไงบ้าง สำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของคุณคือดาวอังคารนะคะ เรามาดูในเดือนกรกฎาคมก่อน กรกฎาเนี่ยดาวอังคารจะโคจร 2 ช่องนะคะ 2 ช่องราศีช่องแรกคือช่องการงานและช่องที่ 2 คือช่องลาภะซึ่งทั้ง 2 ช่องเป็นช่องที่ดีนะคะ ดาวอังคารเนี่ยอยู่ในภพกัมมะนะคะ เป็นเกษตราธิบดีถึงวันที่ 13 กรกฎาคมงานนะคะ ในช่วงต้นเดือนดีมาก ดีสุดๆนะคะ การที่ได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยแปลว่าเรื่องของความมั่นคงได้ชัวร์ได้แน่ได้ดีนะกว่าดาวอังคารจะมาจุดนี้ใช้เวลาถึง 1 ปีครึ่ง เมื่อคุณได้งานนะในเดือนต้นเดือนนี้ควรต้องรีบทำรีบคว้าโอกาส กล้าแข็งขยันให้ทายอังคาร แปลว่าต้องกล้าเข้าหางาน ต้องขยันให้มากยิ่งทำมากยิ่งได้มาก อังคารคือเรื่องของทักษะฝีมือ แสดงศักยภาพแสดงฝีมือของเราให้โลกรู้นะคะ อังคารคือดาวธาตุลมคือการเดินทางพบปะงานเป็นจ็อบงานฟรีแลนซ์งานโปรเจกต์งานโครงการ พวกนี้ดีหมดเลยนะคะ มองว่าอาจจะมีโอกาสได้ทำงานอะไรใหม่ๆทำงานร่วมกันกับลูกน้องทำงานร่วมกันกับลูกค้าได้ผลดีนะคะได้สิ่งที่ดีมากมายเลยค่ะ จุดเสียก็มีนะคะ เพราะว่าดาวอังคารจะส่งเกณฑ์4นะมาถึงดาวพุธที่ลอยกลุ่มลัคนาของคุณอยู่ซึ่งทั้งสองดวงนี้เป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะ บางทีเราทำงานมากก็จริงอะค่ะ แต่ก็จะเกิดเรื่องของความขัดแย้ง ความขัดแย้งเนี่ยนะคะมาจากภพของดาวพุธก็คือภพสหัชชะนะคะ บางทีเราเดินทางค่ะ บางทีเดินทางมันหนักมาก เหนื่อยมากนะคะ เพราะเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ ติดต่อยากเหลือเกินนะคะ พอเราเดินทางหนักมากเหนื่อยมาก แต่ข้อดีก็มีนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ก็จะโคจรมาสัมพันธ์เป็นดาวคู่มิตรในวันที่ 9 กรกฎาคมเหนื่อยมากหนักมาก แต่บางทีเดินทางไปไกลอะค่ะ ไปต่างจังหวัดนะ ไปค้างอ้างแรม แต่ได้พักโรงแรมดี หรือเดินทางไปไกลแต่ได้นั่งรถดี ได้นั่งชั้นแบบ first class อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้การทำงานของเรานะ ถึงมันจะมีปัญหาเหนื่อยหนักแต่ก็โอเคอยู่นะคะ รับได้นะคะ ทีนี้สหัชชะแปลว่าเพื่อนนะ เพื่อนฝูงเรานี่แหละค่ะ เพื่อนฝูงเนี่ยมักมีปัญหาทำให้ทะเลาะหรือขัดแย้งกันได้ง่ายนะคะ มีปัญหาปากเสียงนะ แทงกันข้างหลังด่ากันนะ เหน็บกันเกิดขึ้นได้ แต่นะคะ ทะเลาะกันแล้วเขาก็ช่วยทำให้เราสำเร็จนะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยสัมพันธ์ร่วมกันกับดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดาวคู่มิตรของดาวอังคารอีกต่อหนึ่งนะ ก็คือว่าไม่เป็นไรด่ากันว่ากันแต่ก็ลุยนะคะทำให้งานมันประสบความสำเร็จได้ ส่วนสหัชชะเนี่ยยังแปลว่าเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ บางที สื่อสารอะไรออกไปอะค่ะ อาจจะ ผิดบ้างถูกบ้าง บางทีงานมันเยอะงานมันล้นนะ คนเรามันก็ไม่ใช่ เครื่องอัตโนมัติเนาะทำผิด ก็เป็นเรื่องปกตินะบางทีเราสื่อสารผิดพลาดไปกับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยตายแล้วเขาสั่งเท่านี้แต่เรายังไม่ได้ส่งเลยแต่ก็โชคดีที่มีของในสต็อกอะไรเงี้ยมันเหมือนงานของเราอะเด่นมากๆนะคะแล้วก็มาร่วมด้วยกันกับอุปสรรคแต่อุปสรรคนั้นนะคะก็ ไม่เป็นปัญหานะคะจะมีตัวช่วยเข้ามาทำให้เกิดเรื่องของความสำเร็จได้นั่นเองนะคะทีนี้ในช่วงกลางเดือน พอดาวอังคารย้ายนะคะอังคารจะย้ายไปอยู่ในภพลาภะงานที่เราทำตอนแรกเนี่ยมันเป็นเกษตรว่ามันสำเร็จมันดีมากเลย นะคะมีปัญหาแต่แก้ได้นะคะแล้วพอสำเร็จแล้วก็เข้าสู่จุดลาภะก็เป็นเรื่องของความสำเร็จอีกนะคะทำงานดีเราก็ประสบความสำเร็จดาวที่ลอยอยู่ในภพลาภะเนี่ยเป็นดาวที่ดีและเสียนะคะดีครึ่งเสียครึ่งเนาะเพราะดาวอังคารเจอดาวมฤตยูก่อนนะแปลว่างานของเราเจอดาวมฤตยูมันอาจจะทำให้งานเราอะค่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลงมฤตยูคือเรื่องของการทำลายนะคะการจบการจากการเลิกนะมรณะมันจะคล่องตัวแค่เป็นอาจจะเป็นช่วงๆอะหรืออาจจะเป็นแค่กลุ่มคนหรือสมมติคุณมีสินค้าหลายอย่างมันอาจจะขายดีแค่บางอย่างแต่บางอย่างอาจจะฟรีซอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือผลของดาวมฤตยู หลังจากนั้นแล้วดาวอังคารจะส่งกระแสถึงดาวพฤหัสนะคะ พฤหัสเป็นดาวคู่สมพลอันนี้ดีละนะเมื่อกี้เสียนะอันนี้ดีแสดงว่างานของเราจะประสบความสำเร็จและขยายวงกว้างออกไปนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณยิ่งขยันยิ่งเดินทางยิ่งโชว์ฝีมือยิ่งเข้าผู้ใหญ่เพราะพฤหัสคือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่เนี่ยพฤหัสมาจากภพสุภะคือยิ่งเข้าหาเจ้านายนะคะแบบมีอะไรให้ทำไหมมีอะไรให้ช่วยอีกไหมมีงานนอกอีกไหมมีจ็อบนั้นจ็อบนี้อีกไหมยิ่งทำให้เราแบบว่าประสบความสำเร็จนะ ยิ่งโดดเด่นเข้าไปอีกดาวพฤหัสนะคะมาจากภพอริแปลว่ายิ่งมีปัญหานะคะยิ่งสำเร็จยิ่งมีปัญหาเนี่ยเข้าไปแก้ไขปัญหาใช้สติปัญญานะเพราะว่าพฤหัสคือเรื่องของความรู้มีปัญหาเราไปหาข้อมูล เราไม่รู้เราไปเรียนให้รู้ยิ่งรู้ลึกทำให้เราแก้ปัญหาต่างๆได้ดีทำให้เราเกิดความสำเร็จพลิกเหมือนวิกฤตขึ้นมาเป็นโอกาสอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมองว่าในเดือนกรกฎาเนี่ยนะคะ งานน่ะไม่ได้ลอยอยู่ในจุดเสียลอยอยู่ในภพเรือนที่ดีนะภพกัมมะภพลาภะเป็นสิ่งที่ดีมีอุปสรรคนะคะแต่ก็มีตัวช่วยนะคะก็เลยให้ 60% แล้วกันนะคะที่ไม่ให้ 50% เนี่ยนะคะเพราะมันดีครึ่งเสียครึ่งนะเพราะว่าดาวการงานไปลอยอยู่ในภพเรือนที่ดีนั่นเองคือภพการงานและภพลาภะที่แปลว่าความสำเร็จนะคะชีต้าให้ 60% นะงานของคนกรกฎในเดือนกรกฎาคมนะคะต่อมาในเดือนสิงหาคม สิงหาคมเนี่ยดาวอังคารยังโคจรอยู่ในจุดเดิมคือจุดลาภะแสดงว่าเรามีโอกาสสำเร็จ นะคะถ้าเราทำอะไรเนี่ยเราทำต่อเนื่องไปนะคะเช่นเราเมื่อกี้บอกแล้วให้ใช้ความรู้ในการแก้ปัญหาใช่ไหมคะอะไรไม่รู้ก็ไปเรียนให้รู้แล้วก็การเข้าหาผู้ใหญ่นะคะการเข้าไปบอกเลยไปอาสาเลยนะคะว่ามีอะไรให้ช่วยไหมมีอะไรให้ทำไหม ยิ่งแบบเราเอาตัวเข้าหาผู้ใหญ่อะค่ะทำตัวให้ผู้ใหญ่เขารู้ว่าเอ้ยเรามีประโยชน์นะไม่ใช่ขี้ๆนะแบบทำได้เรามีความสามารถเรามีฝีมือนะ บริษัทกำลังต้องการแบบนี้อยู่อาสาเลยคือขันอาสาอังคารคือดาวนักรบอะนักรบเราไม่แสดงฝีมือแล้วเขาจะรู้ไหมว่าเราเก่งใช่ไหมคะอย่างบางทีมันมีงานอะไรที่แบบ นักรบบอกว่าโอ้โหศึกนี้ใหญ่หลวงนัก ถ้าเราไม่กล้าอาสานะคะว่าเอ้ยมาเราพร้อมลุยพร้อมตายเลยพร้อมเหนื่อย พร้อมแบบทำงานควงกะเลยนะคะผู้ใหญ่เขาจะไปให้โอกาสเราได้ยังไงใช่ไหมในเมื่อถ้าเรามีความมั่นใจค่ะเราแบบพร้อมที่จะทำพร้อมที่จะเหนื่อยพร้อมที่จะหนักพร้อมที่จะสู้ไปกันกับนายหรือถ้าเกิดคุณเป็นนายของตัวเองอ่ะคุณรู้เลยว่างานนี้ไม่ง่าย ไม่มีใครเอาหรอกโหงานนี้ ปัญหาเยอะโหงานนี้ต้องเดินทางหลายที่งานนี้ต้องรีไว้แล้วรีไว้อีกแต่เรารับถ้าคุณรับอ่ะแล้วคุณแสดงฝีมือทั้งบูทั้งบุญนะเพราะอังคารคือการลงมือทำนะคะส่วนดาวพฤหัสคือการใช้สติปัญญาหรือการเข้าหาผู้ใหญ่อ่ะคือเราลุยลงแรงลงหัว เข้าหาผู้ใหญ่คือจะยิ่งดีกันกับคุณทำให้คุณเกิดลาภะไปว่ามันสำเร็จคุณสำเร็จแน่ๆถ้าทำแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดคุณนั่งชิลๆสบายๆรอให้งานวิ่งเข้ามาหาคุณอ่ะอันนี้แปลว่าคุณจะไม่สำเร็จละนะคะมันจะมีอุปสรรคละนั่นเองนะคะอันนี้คุณต้องเลือกทำดีๆทีนี้ในเดือนสิงหาคมจะมีดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ยโคจรมาสัมพันธ์เป็นเกณฑ์4ให้กันกับดาวอังคารนะคะซึ่งดาวศุกร์มาก่อน แสดงว่าในช่วงต้นเดือนชิต้ามองว่าดีนะคะดาวพฤหัสกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่ที่ดีกับดาวการงานของคุณนะคะคุณนะคะจะเหมือนมีโอกาสในเรื่องของความสำเร็จมันเหมือนมันมีอะไรอาจจะเข้ามานะจาก1ศุกร์มาจากภพพันธุ มันอาจจะมีโอกาสนะคะมาจากคนในครอบครัวของเรานั่นเองหรือคนที่เราเห็นเป็นเครือญาติอ่ะพันธุคือคนในบ้านอ่ะคนในสำนักงานคนในบ้านคนในโรงงานคนในสถานที่ที่เราเข้าไปทำงานเนี่ยเป็นจุดนะคะที่ทำให้เราได้มิตรอังคารกับศุกร์เป็นดาวคู่มิตรมิตรนี้อยู่ในช่องการเงินทำให้เรายิ่งได้เงินนะคะได้มาง่ายๆจากคนกันเองเนี่ยนะคะหรือเอาทรัพย์สินของคุณนะคะมาช่วยต่อยอดในเรื่องของการทำงานของคุณไม่ว่าจะเป็นที่ดินคอนโดบ้านรถโรงงานสตูดิโอ เอามาเรโนเวทเอามาปรับทำให้สวยทำให้ดีอะค่ะแล้วมันจะช่วยทำให้คุณได้เงินมากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้คือดาวที่ดีแต่พอในวันที่ประมาณช่วงกลางเดือนดาวอาทิตย์จะเข้ามาละอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวอังคารนะคะก็ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของรายจ่ายนะคะบางทีอาจจะเป็นแบบงานที่เราทำไปแล้วเราต้องออกเงินไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะออกเงินไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยได้ทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะเป็นเหตุให้เราต้องใช้เงินนะคะลงทุนในเรื่องของงานนะคะก็เลยมองว่าเรื่องของการงานเนี่ยมันจะ กลางเดือนไปมันจะขัดแย้งกันในเรื่องของการลงทุนแล้วกันนะคะ มาดูในเดือนกันยายนค่ะ ในเดือนกันยายนเนี่ยก็จะมีดาวที่สัมพันธ์ในมุมเขาเรียกว่าตรีโกณกับจตุสดัยนะคะ ตรีโกณตามหลักโหราศาสตร์สามเหลี่ยมนะคะ เป็นเกณฑ์ดีเป็นเกณฑ์ของความมั่นคง แต่ความมั่นคงเนี้ยค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าตรีโกณนั้นเป็นตรีโกณชั้นที่เท่าไหร่ เหมือนคุณนั่งรถไฟอ่ะ มันก็จะมีชั้น1ชั้น2ชั้น3ใช่ไหมคะ เราถึงจุดหมายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถึงด้วยความลำบากที่แตกต่างกัน ถ้าคุณนั่งชั้น1อย่างเงี้ยกับนั่งชั้น3อารมณ์มันก็ไม่เหมือนกันแล้วนะคะ อันนี้คือเกณฑ์ตรีโกณนะ ขึ้นอยู่กับว่าเป็นตรีโกณชั้นเท่าไหร่นะคะ ส่วนมุมจตุสดัยก็เช่นเดียวกันนะคะ มุมจตุสดัยคือมุมที่อยู่ทั้ง4เสาทำให้เราเกิดความมั่นคง คือมันเหมือนมันไม่ล้มอ่ะ สามเหลี่ยมมันอาจจะยังมีกลิ้งกลิ้งพลิกพลิกได้ แต่ว่าสี่เหลี่ยมค่ะ มันเป็นอะไรที่มีความมั่นคง แน่นอนนะคะ ยิ่งถ้าเกิดดาวที่สัมพันธ์อยู่ในมุมสี่เหลี่ยม เป็นดาวที่ดีก็จะยิ่งดีขึ้น ในเดือนกันยายนนะคะ ดาวการงานของคุณดาวอังคารนะคะ จะลอยอยู่ในภพวินาศ ซึ่งจริงๆวินาศตามหลักโหราศาสตร์อ่ะ มันเป็นช่องที่ไม่ดีนะ มันเป็นช่องที่มีเงื่อนไข วินาศมันเหมือนว่าอยู่ดีๆอะค่ะ ตึกมันก็จะถล่มลง tower ถล่มลงนะคะ เพราะเกิดแผ่นดินไหว เป็นอะไรที่เรากะเกณฑ์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นไปได้ว่าในช่วงเดือนกันยายน งานที่คุณทำอะค่ะ มันจะมีเหตุให้พลิกนะ ปรับเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนสินค้า เปลี่ยนฐานกลุ่มลูกค้า เปลี่ยน area อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะดาวตกวินาศ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เสียนะคะ เพราะว่าโชคดีที่การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันจะเข้าสู่มุมจตุสดัย คือมีดาวไปลอยนะคะ เป็นแกนสี่เสาอยู่ในภพ สหัชชะ อริ สุภะ วินาศนะคะ ซึ่งจริงๆมุมทั้ง4เนี่ยมันก็สัมพันธ์กับเรื่องของการติดต่อหรือการเดินทาง เน้นเป็นในลักษณะนี้นะ การติดต่อการเดินทางการแก้ไขปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะทำให้ดีขึ้นนะคะ ทำให้เราเกิดความมั่นคงขึ้น ทำให้เราเกิดความคล่องตัวขึ้น ทำให้เรามีเรื่องของ connection มากขึ้น ปัญหาอุปสรรคต่างๆแก้แล้วนะคะ ก็จะทำให้งานเราดีขึ้น หรือคล่องตัวขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเดือนกันยายนคุณต้องลองปรับแผนดู ปรับแผนคือเดินทางไปใน area ใหม่ๆ จากออนไลน์เป็นออฟไลน์นะคะ เอาการแก้ไขเข้าไปสัมพันธ์ด้วย สมมติว่าลูกค้าเคยบ่นเรื่องนี้นี้นี้ เรามีการปรับปรุงปรับแผน ปรับเปลี่ยนแพ็กเกจ ปรับปรุงรส ปรับปรุงรสชาติ รูปแบบวิธีการทำงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการเปลี่ยนนิดนึงนะ เพราะว่าอังคารวินาศเราต้องเปลี่ยน ในรูปแบบการ approach เรื่องของงานของเราแล้วจึงจะดี พอเราเปลี่ยนแล้วค่ะ มันจะกลายเป็นว่าโหคล่องตัวเลยดีเลย มันเหมือนมีตัวช่วย มันเหมือนแบบโอ้โหยอดเข้ามา บางทีรสเนี้ยเผ็ดไปนะคะ คุณทำให้มันกลางขึ้นมาหน่อย ทำสินค้าขึ้นมาใหม่ หรือตลาดเนี้ยไม่ค่อย work ไปจุ่มตลาดใหม่ กลายเป็นว่า การปรับปรุงปรับเปลี่ยนของเราเนี่ยมันทำให้เราเกิดเรื่องของความมั่นคงขึ้นมาในสถานที่ใหม่ๆ สิ่งที่มันเคยเป็นอุปสรรคในที่เดิมๆกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีในที่ใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่พอช่วงกลางเดือนนะ กลางเดือนเนี่ยจะมีดาวอาทิตย์ดาวพุธที่ลอยโคจรเข้ามาอยู่ในมุมตรีโกณทำให้เกิดเรื่องของปัญหาอุปสรรค แต่มองว่า ดีมากกว่าเสียนะคะ เพราะดาวที่ลอยสัมพันธ์ดีอะค่ะ ก็โอเคมากกว่านะนั่นเองนะ แต่ทีเนี้ยเนื่องจากในจตุสดายมันเป็นมุมที่มันมีเงื่อนไขอย่างที่บอกคือคุณต้องคิดใหม่ทำใหม่อะคุณไม่คิดใหม่ทำใหม่ อันนี้ถือว่า กลายเป็นว่าเดือนกันยาไม่ดีนะ ถ้าเกิดฉันทำในรูปแบบเดิม ฉันยังดื้อยังดึงไม่เอา ฉันจะทำแบบเนี้ย อันนี้เดี๋ยวจะมีปัญหาแล้วนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของเงินลงทุน การทำงานแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ งานไม่เข้า เงินไม่เข้านะคะ มีปัญหาปากเสียงกับเรื่องของแบบการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน ติดต่อที่ไหนก็ไม่ค่อยได้ ลูกค้าไม่ค่อยแบบว่าเซ็นสัญญาอะไรเงี้ย มันจะกลายเป็นว่ามีปัญหานะคะ แต่ถ้าเกิดคุณปรับแผนปรับเปลี่ยนแล้ว จะกลายเป็นเรื่องของความมั่นคง ความมั่นคงของคุณถึงแม้มันจะมีอุปสรรคบ้าง แต่คุณจะผ่านไปนะ เพราะไอตัวจตุสดายอ่ะมันแข็งแรงกว่าตัวดาวคู่ศัตรูนะคะ ทีนี้ในปลายเดือนกันยายนนะประมาณ20 กว่าๆเนี่ยนะคะ27ละ27 สิงหาดาวศุกร์จะโคจรมาทำมุมตรีโกณ มุมตรีโกณนี้นะสัมพันธ์กับเรื่องของการงานอยู่นะคะ อยู่ในภพพันธุมรณะวินาศ พันธุคือที่ที่เราเข้าไปอยู่อะค่ะ ก็คือบ้านออฟฟิศนะคะ หรือที่ที่คุณเข้าไปทำงานนะคะ มันจะต้อง มรณะวินาศแปลว่า มันจะต้องไม่อยู่ที่เดิม ถ้าคุณอยู่ที่เดิม คุณจะมรณะวินาศคือแย่นะคะ เงียบ สมมติคุณขายหน้าร้านอยู่ตรงนี้นะคะ ปลายเดือนกันยาหน้าร้านของคุณจะเงียบ คุณต้องไปขายออนไลน์ หรือขายหน้าร้านแหละแต่เปิดช่องทางออนไลน์ คือมันจะต้องมีการเปลี่ยนอะมรณะคือเปลี่ยนจากรูปแบบเดิมไปวินาศคือไม่ใช่แบบเดิมนะคะ หรือคุณอาจจะต้องย้ายตลาด สมมุติว่าคุณขายของอยู่ที่ตรงนี้ตลอดเลย ปลายกันยามีโอกาสงานเงียบ แต่ถ้าเกิดคุณไปออกบูธนะคะ ไปออกบูธตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้น โอ้โห สนุกเลย อันนี้ดีนะคะ ความคล่องตัวจะเกิดขึ้นนะ ในจุดที่เป็นบ้านที่ใหม่อะหรือเดินทางไปติดต่อลูกค้าตรงนั้นตรงนี้ต่างจังหวัดนะคะ ทำจากออนไลน์เป็นออฟไลน์ จากออฟไลน์เป็นออนไลน์ ย้ายแหล่งย้ายที่นะคะ ย้ายสำนักงาน ย้ายที่ไลฟ์ขายของ ย้ายที่ทำ present อันนี้ดี ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้นะ กันยานะ มองว่างานดี แต่คุณต้องทำแบบนี้นะ ถ้าไม่ใช่แบบนี้มันอาจจะมีเหตุนะ ทำให้เราแบบ สิ่งที่เราทำมันยากนะ มันมีอุปสรรค มีปัญหาเหนื่อยหนัก โอ๊ยลำบากอะไรเงี้ยนะคะ คุณต้องไปปรับแผนดูนะคะ ก็เลยขอ rate นะคะว่ากรกฎานะคะ 60% สิงหา 50% นะคะ กันยา 65% แล้วกันนะคะ ตีไปรวมๆนะคะ เลยมองว่าคนกรกฎการงานของคุณในไตรมาสที่3นะ ชีต้าให้ประมาณ 60% นะคะ ที่มองว่าเด่นๆนะคะ ชีต้ามองว่ากรกฎานะคะ และกันยานะคะ แต่คุณต้องทำตามเงื่อนไขที่บอกนะ ที่เล่าให้ฟังนะ อันนี้ก็จะได้แบบลุยเลย ส่วนเดือนสิงหานะ อาจจะกลางๆนะคะ ไม่ดีไม่เสีย กลางๆเป็นเหมือนแบบการแบบทรงตัวไว้จากเดือนกรกฎาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กันยาเป็นเหมือนการทำแบบคิดใหม่ทำใหม่นะ ทำในแอเรียใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ จะเกิดความมั่นคง จะเกิดความสำเร็จในรูปแบบใหม่ๆ ให้กันกับคุณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายใน EP นี้สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทัก LINE ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปฟัง playlist ใน EP อื่นๆ ที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ